ดีครับผมผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนกับผม กขีมัด ตามแนวทางลาวพัฒนาคนลึกลับคือเก่านะพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาคนลึกลับ เมื่อวันศุกร์ของเพิ่นเข้าเก้าหนึ่งตรงๆเด้อพี่น้องเด้อเข้าเก้าหนึ่งตรงๆแต่เป็นตัวกันก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเพิ่นก็เน้นติดหนึ่งอยู่แล้ว เลขวิ่งเพิ่นก็ให้หนึ่งกับสองเพิ่นก็เน้นหนึ่งอยู่แล้ว เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ เลขมันออก หนึ่งสี่ห้าเลขล่างเก้าหนึ่งเห็นว่าเขาเก้าหนึ่งตรงๆได้พี่น้องเลยนี่ เขาเก้าหนึ่งตรงๆ เพิ่นก็เน้นติดหนึ่งอยู่แล้วเพิ่นบอกเพิ่นบอกเพิ่นก็ว่าเพิ่นเน้นติดหนึ่งอยู่แล้วเขาเก้าหนึ่งตรงๆได้พี่น้องเด้อ อืมมันก็บ่หลายคู่ดอกเลขติดหนึ่งนะ เขาเก้าหนึ่งตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือ เพิ่นโทรมาล่ะโทรมาแต่เช้าบ่รู้ว่านี่ ไปทำงานบ่ วันจันทร์ที่แปดเนาะ สิลืมมือเด้ จันทร์ที่แปดธันวา
ยอดเงินของคุณใกล้จะหมดแล้ว
อืม
หลังเงินหมดจะได้รับบริการให้ยืมนะ ยี่สิบบาททันทีค่ะ
โอ้ฮัลโหลพ่อ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ ขึ้นมาแล้วมานั่งคิดตัวนี้ ว่านนี่ ออกไปทำงานนำเขาเจ้าเลยบ่ได้คิด <coughs>
อืม
มื้อนี้ แปลก ตัดสินใจ จั่งใดบ่พ่อมันเป็นแปลกๆมื้อนี้
แปลกๆแบบใด
แปลกๆคือบ่ตำ เฮ็ดมาหลายๆอันใส่กันบ่ตำเลยรอบนี้
โอ้แสดงว่าเลขหลายๆสูตรมันบ่ซ้อนกันบ่
บ่ครับบ่ซนแล้วก็ไปคนละทาง
อืม
เมื่อกี้สูตรสูตรนั้นมันออก มันได้ฮอดสามตัวเลย <coughs> ที่เฮ็ดได้ มันมีหนึ่งอยู่
อืม
มันเลยออกหนึ่งสี่ห้า สูตรหกตัว ว่าสิจับมาใส่กันแต่ว่ามันก็ต่ำหนึ่งแม่นบ่
แม่น
ครับ แล้วบัดสูตรสูตรบักสองตัวก็ต่ำหนึ่ง
เออมัน
สูตรบักสี่ตัวก็ต่ำหนึ่ง สูตรบัก สามตัวก็ต่ำหนึ่ง งวดนี้เทิงสามสูตรสี่สูตรบ่ต่ำ
ไปคนละทางไปคนละทางมันบ่
ไปคนละทางเลย แต่ก็บ่ต่ำบักเก่งพร้อม
อืม
วางหนึ่งบักเก่งนี่สูตรสามตัวมันก็ต่ำหนึ่ง
โอ้มันส้นถิ่นมันต่ำหนึ่งส้นหนึ่งเนาะ
ครับ ลงมาบักสองตัวบ่เคยพลาดนี่ก็ต่ำหนึ่ง บักสี่ตัวก็ต่ำหนึ่ง บักหกตัวต่ำหนึ่งออกฮอดสามตัว มันออกหนึ่งสี่ห้าเลย พอบักหกตัวนั้นมีหนึ่งสี่ห้าแต่ว่ามันก็หนีบักเก่งบ่รอด พอบักเก่งเฮามันมาตลอดแม่นบ่
แม่นอยู่
ครับเบาแล้วเฮาก็เอาบักเก่งเลยเนาะ ต่ำบ่ต่ำเฮาก็เอาตัวเดินบักเก่งเฮาเลย เพราะซุมนั้นมันเป็นตัวประกอบเฮาหาตัวตัวเดียวซื่อๆ มานี้พอผมมาเห็นแล้วงวดนี้คือบ่ต่ำ
อืมบ่ส้น
ครับสองบักสองสองตัวก็บ่ต่ำ มาสุดสามตัวก็บ่ต่ำมาสุดสี่ตัวก็บ่ต่ำมาสุดหกตัว เออมาต่ำบักหก สุดสุดหก
อืม
คือบักหกกับบักสองต่ำกัน
แสดงว่าเลขสี่สูตรนี่ไปคนละทางตัวนี้
ครับ บางหนึ่งกันถูกจังกับผมว่า นั่งกินนอนไงเฮ็ดจั่งใดก็มีหนึ่งล่ะ เพราะว่ามันยามมันต่ำกันมัน มันคือนี่เลยได้บ่ บาดนี้มันบ่ต่ำบักเก่งเฮาวันไว้ก็ก็สิแปดนี่นะ
อืม
แต่ว่าบักเก่งเฮานี่มันเก่งอยู่แล้ว การบักประกอบสามสุดมันมันสิมาประกอบ เพราะบักเก่งนี่มันเป็นสุดสี่เฮานี่มันมันมันเป็นสุดที่หนึ่งแล้ววันเถอะ สามตัวเก่งไงเอ้าเอาสามตัวเก่งเฮาเลยบอกกันตั้งละ
เอา
บ่เกี่ยวกับมันละ ดีบ่ดีมันสิถึกทั้งหมดทั้งล่างหรอพ่อ
อืม
ต่ำบ่ต่ำมันก็ไปคนละทางยามมันถึกทั้งบนทั้งล่างเด้อ
อืม อันมันได้ตัวใดล่ะตัวเก่ง
ตัวเก่งมันได้ สี่ สามห้า
สี่ สามห้า
ครับ สี่สามห้า สามมันมีแล้ว ผมจะเอามาใส่ เจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดสองตัวนี่เห็นบ่
จังว่าผมเบิ่งสิเอาตัวนั้นหนึ่งใส่คือมันสิหลาย เอาบัก เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน นี่นี่ละนี่ละที่ที่ผมว่าสิเอาตัวใดมาใส่มันจังสิบ่หลาย สี่สามห้าหนึ่งนี่หนึ่งมันตัวเก่าบ่เนาะพ่อเนาะ
หมวยมันบ่แน่มันก็มาได้กัน
เอาเอาบัก เอาบักศูนย์ซะพ่อ
เอาศูนย์ติ
ครับเอาศูนย์เจ็ดแปดศูนย์ มันมันมัน ทั้งนี้มันก็บ่ต่ำมันก็เลยตัดสินใจยาก แล้วมันก็หลาย
บาดนี้ตัวเก่งเฮานี่
ได้
ตัวเก่งเฮาสี่สามห้านี่เอาตัวใดบัดนี้
สามสี่ห้าผมจะเอาบักสามด้วยพ่อ บักห้าบ่เอา
อืมเอาบักสามกับสี่บ่
ครับ เอาบักสามกับบักสี่
เอามาจับเอาเอามาจับ
พ่อก็จับ พ่อก็จับลงไป พ่อก็จับลงไปใส่บัก อันเจ็ดแปดศูนย์ละแม่นบ่
แมนเอาสามเจ็ด
เจ็ดแปดศูนย์
สามเจ็ด สามแปด สามศูนย์
ถ้าใช่ก็พอสามเจ็ด
สี่เจ็ด
สาม เอ่อ
สี่แปด สี่ศูนย์
พ่อเบิ่งดูเจ็ดกับแปด ใส่แล้วมันบ่
เอาใส่แล้ว
ครับ ผมสิเน้น มันมันมีมันมีแปดสามหรือบ่พ่อ
มีแล้ว
เอาเอาเติมตัวหนึ่งอีกสิมากบ่คือพ่อ เติมเจ็ดสองแปดสองนี่
โอ้ เจ็ดสองแปดสองที่เจ็ดเป็นตัวกันบ่
มันมันตัวไว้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 น้ำกันเลย
โอ้
มันมันมันมีแปดศูนย์แล้วมันพอ แปดศูนย์ก็มีแล้วมันบ่
เอา เอา เอา
ที่ผมเอาเอาเอาหยังก็เจ็ดแปดศูนย์ เอาบักสองใส่ซะบ่ เอา ถ้าเอากันมันสิเอาบัก แปดสอง หกสองซะอ่ะ
โอ้ตัวกันที่
ครับครับเป็นตัวกันคือเก่าเพราะว่า มันบ่มีตัวเน้นได้มันเป็นตัวสับสน
ตัวใดก็
เอาแปดสองกับหกสองซะบ่
แปดสอง
เพราะว่าศูนย์เขาเอาแล้วหนึ่งหนึ่งนี่บ่เอาละ
แปดสองหกสองเนาะ
ครับ แปดสองหกสองจ้ะกันไว้
กันไว้
ครับ
ว่าเขียวจะได้เพิ่มเอาอันเจ็ดสองบ่
มันมันก็มีมันก็มีแล้วก็เฮาเอา มันสิหลายโพดเด้พ่อ
อืมตอนนี้เอออันนี้อันนี้แปดคู่แล้วเด้
มัน มันเป็นแปดคู่แต่ว่ามันสับสนดอกนี่
เพราะว่าเลขมัน เลขสี่ศูนย์ไปไปไปมันเนาะ
ครับ มันต้องกันสามตัวบ่เจ็ดสองก็ใส่ซะว่าเพิ่นแนมเบิ่งเพราะมันนี้มันสับสน
อันเพียเพิ่นมากเนาะ
เอาสมมุติว่า หกสอง เจ็ดสองแปดสองที่เราพอใส่ไปโลดเอาเป็นตัวกัน
อืมเป็นสำคัญ
มันสิเป็นเก้าคู่ก็คือสิบ่มากหรอก
เออเป็นเก้าคู่
ครับ เก้าคู่บนล่างมันก็คือบ่มากหรอก เพราะว่าบ่บ่ต้องกลับก็ได้ คันคันคู่ซุ่มมันซุ่มเฮาซุ่มเฮาหยังเฮากันนี่แหม
อือฮึ
เฮาก็เน้นบักอัน อยู่ข้างบนนั่นล่ะ สุดใส่บักเก่งเฮาสามกับสี่น่ะ
ก็บ่เลขวิ่งนี่เน้นตัวใดเลขวิ่ง
ตัวตัววิ่งนี่ผมเน้นเจ็ดเด้อพ่อ
เอา
เน้นจิ้นตัวติดเจ็ดกับบักสามนี่
อันอันบ่อันเลขเลขวิ่งเนี่ยให้เน้นสามบ่
เลข เลขตัวตัวบักเก่งเฮาผมจะเอาบักสาม
โอ้เอาบักสาม
ครับใส่สามเจ็ด
อืมให้ว่าเนี่ยให้ว่าเน้นติดสามคือเก่าแล้วเนาะ
ครับเน้นติดสาม
เออก็คืองวดวันหนึ่งก็เน้นติดหนึ่ง
เออเว้าเว้าง่ายๆเน้นบักสามแล้วก็
ครับ
อ่าตัวบักเก่งเฮา อยู่หันมันจะมีเจ็ดสามกับแปดสามบ่
เจ็ดสามแปดสามสามแล้วก็สามศูนย์ อันสาม
ซุ่มซุ่มนั้นบ่เน้นเน้นสองตัวนี่
ฮะตัวใด
เจ็ดสามแปดสาม
อืม
ซุ่มนั้นเป็นตัวประกอบเพราะว่ามันหลายกะยาแต่ว่าเน้นสองตัวนี้
โอ้เน้นสองโอ้เน้นสองตัวเน้น
ครับ
สองตัวเน้นสองคู่สองหาง
ครับ เจ็ดสามแปดสาม
สามเจ็ดสามแปด
เออสามเจ็ดสามแปดครับแค่นี้พอแล้วก็อยากระบุว่าอยากให้ เน้นบน
โอ้ให้เน้นบน
ครับถ้ามันมามันสิมาทั้งบน เพราะว่ามันมันแปลกประหลาดแล้วสุดนี่มันแปลกประหลาด สับสนหลายโหด แต่ว่า <coughs> ก็เสียวเน้นมันสองตัวน้อยๆนี่แหละแต่ว่าเน้น บน ซุ่มนั้น บ่เน้นละบนล่างไว้ธรรมดาแต่ตัวนี้อยากให้เน้นบนบนล่างคือกันแต่ว่าอยากให้เน้นบน
อืม โอ้ยว่าง่ายๆขึ้นนักบนนั่นล่ะ
ครับหนักบน
อันสามเจ็ดสามแปดนี่
ครับมันสิแม่นบ่เพราะว่ามันคือสับสนมากแต่ว่าเน้นเน้นบักนี่ละบักสามนี่ละ อันสิเว้าขี้คุยคือเก่ากับซ้ำบักหนึ่งเข้าละ
<laughs>
แต่งวดนี้มัน มันแปลกมันแปลกคือมันบ่ตามกัน แต่ว่าถ้ามันเหลือบักบักสามนี่ละ
โอ้เน้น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 บักสามเลยเอา
เออคู่ติดสามมาละซุมนั้นก็ไล่อยู่ละ <coughs> ซุมนั้นก็ล่องๆไปซื้อดอก ครับครับตามนั้นนะเด้อพอเด้อ
ครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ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 
ครับสวัสดีครับ อ่ะพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อเพิ่นก็เว้าเพิ่นเพิ่นก็เว้าเพิ่นก็บรรยายแล้วล่ะ สำหรับผู้ทุนหน่อยก็คือเอา สามเจ็ดสามแปดล่ะก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อบนล่างไปกลับเด้อถึงงวดที่แล้วเขาเก้าหนึ่งตรงๆเฮาก็กลับตัวนํ เลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเอา โชคหมานกันพี่น้อง ขอบคุณคนลึกลับหลายๆเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม